ต่อกันที่การแถลงข่าวนะคะในเรื่องของการบุกรุกโบราณสถานที่สงขลาค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีบุกรุกโบราณสถานเมืองสงขลา มีผู้มาแสดงตนแล้ว 3 รายค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวคดีบุกรุกโบราณสถานเมืองสงขลาด้านความคืบหน้าคดีในเรื่องนี้นะคะขณะที่สภ.สงขลาเองก็ได้มีการร่วมกันกับสภ.สิงหนครค่ะตั้งคณะทำงานในการสืบสวนสอบสวนในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลแล้วก็พยานแวดล้อมในพื้นที่ผลของการดำเนินการนะคะจุดแรกบริเวณเขาแดงที่มีการบุกรุกทำถนนเสียหายไปประมาณ 5 ไร่ด้วยกันค่ะ
โดยขณะนี้นะคะพนักงานสอบสวนสามารถทราบตัวผู้กระทำผิดแล้ว สอบปากคำเบื้องต้นให้การปฏิเสธ โดยอ้างว่าเจตนาที่ทำเพื่อต้องการให้ประชาชนในพื้นที่ รวมถึงผู้ที่ต้องการนะคะขึ้นไปสักการะเจดีย์องค์ดำองค์ขาว สามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น ส่วนจุดที่ 2 บริเวณเขาน้อย มีการบุกรุกทำลายบางส่วนประมาณ 3 ไร่เศษ และจุดที่ 3 บริเวณเจดีย์องค์ดำเจดีย์องค์ขาว ที่มีการลักลอบเข้ามาจุดเจาะฐานเจดีย์องค์ดำค่ะสำหรับการติดตามสภาพโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบ ในวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมนี้ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต 4 สุราษฎร์ธานีจะเข้าตรวจสอบประเมินผลกระทบ ด้านโครงสร้างความเสถียรของชั้นดินการสไลด์ของดิน จากผลการลักลอบทำลายโบราณสถานว่ามีผลกระทบหรือไม่ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะลดผลกระทบแล้วก็ทำการซ่อมแซมเสริมความมั่นคงให้กับโบราณสถานส่วนมาตรการในการเฝ้าระวังในเรื่องของโบราณสถานเมืองสงขลาค่ะเขาได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตกลงร่วมกันในการที่จะดูแลพื้นที่ตรวจสอบเรื่องของคนขึ้นลงโบราณสถานสร้างการรับรู้ดึงประชาชนในชุมชนค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของร่วมกันเพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์หวงแหนโบราณสถานสมบัติของชาติต่อไปค่ะ